ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
มึงอย่าทำอีกนะทำแม่ แม่ ทำแม่มึงนะเข้าใจไหมนะมึงดูมึงดูมึงทำแม่มึงสิ เจ็บไหม
คุณผู้ชมครับเมื่อปีที่แล้วที่จังหวัดร้อยเอ็ดมีข่าวดราม่าใหญ่โตหลังจากที่ผู้นำชุมชนได้เข้าสั่งสอนในหนุ่ยในหนุ่ยเนี่ยเป็นทาสยาเสพติดคุ้มคลั่งเป็นประจำเมายาบ้าเดินถือมีดแกว่งไปแกว่งมาตามถนนจนในที่สุดบานปลายเอามีดไปฟันหลังแม่แม่เจ็บตัวแม่ถึงกับขั้นขอร้องว่าจับลูกชายวัยสามสิบหกคนนี้เข้าคุกเถอะก่อนที่มันจะฆ่าคนทั้งครอบครัวผู้นำชุมชนเหลืออดครับตบหน้าสั่งสอนย้อนไปดูคลิปวันนั้นกันครับ
ในมือเมื่อคืนลุงหมูยิงเข้าใจไหม มึงอย่าทำอีกนะทำแม่อย่าทำแม่มึงนะเข้าใจไหมห้ามทำแม่มึง อย่าทำแม่มึงนี่ผมทำให้เห็นนะ ทำแม่ตีแม่ทำร้ายแม่มึงเจ็บไหม น่ะทีเดียวเจ็บแต่เวลามึงตีแม่มึงอ่ะแม่มึงเจ็บไหม
คนเห็นคลิปนี้หลายคนก็ด่าว่าคนที่ไปตบหน้าแหละครับว่าโอ้ยรุนแรงไปทำเกินกว่าเหตุไปจากเหตุการณ์ครั้งนั้นนายหนุ่ยทองดาสวัสดิ์เอื้อถูกจองจำครับเข้าคุกไปแล้วก็พ้นโทษออกมาสามเดือนก่อนตอนช่วงปลายธันวากลับมาบ้านแล้วก็กลับเข้าสู่วงจรยาเสพติดเหมือนเดิมคราวนี้นายหนุ่ยไม่ได้แค่เอามีดไล่ฟันแม่นะครับนายหนุ่ยเมายาคลั่งหลายต่อหลายครั้งและสุดท้ายเอาเหล็กแป๊บไปทุบบ้านคนในชุมชนตามร่องรอยประตูที่เห็นกลับมาในบ้านตัวเองเอาท่อนไม้เอาสากกระเบือทุบพ่อแท้ๆที่เป็นอัมพาตป่วยติดเตียงทุบหัวพ่อจนพ่อตายคาที่ครับและคนที่เข้าไประงับเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ไม่ใช่ใครคนอื่นก็คือคนเดิมที่เข้าตบหน้าคนร้ายที่ก่อนหน้านี้ถูกคนดราม่ามากมายว่ารุนแรงรอบนี้เขาบอกว่าอดใจไม่ไหวออกมาตั้งคำถามเลยครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมปีหกสามเนี่ยหลังจากที่ไอ้หนุ่ยมันใช้มีดดาบฟันแม่มันเนี่ยนะครับแล้วผมก็มาตบมันตบหน้ามันอยู่ที่บ้านหลังที่เกิดเหตุเนี่ยโอ้ยตอนนั้นกระแสดราม่าไอ้พวกโลกสวยทำเป็นไปปกป้องไอ้หนุ่ยบอกว่าผมทำรุนแรงโน่นนี่นั่น รวมถึงแม้แต่ทางการเมืองในพื้นที่ผมเองก็ไปโจมตีใส่ร้ายผมว่าผมรุนแรงต่างๆนานาแล้วเป็นไงฮะ พอท่านมาดราม่าท่านมาโลกสวยท่านไปพยายามปกป้องไอ้คนเร็วๆอย่างเงี้ยไอ้คนที่มันกระทำกับพ่อแม่กับบุพการีอย่างเงี้ย ไอ้พวกโลกสวยท่านจะตอบสังคมอย่างไรกับการที่มันเมายาบ้าอีกครั้งตกเป็นทาสยาบ้าอีกครั้งแล้วก็ฆ่าพ่อตายทุบพ่อจนหน้าเละจนตายคาที่
ครั้งนี้พี่เขาระงับเหตุไม่ทันนะครับ เพราะผู้พ่อผู้เป็นพ่อเนี่ยถูกลูกก็คือในหนุ่ยฆ่าคาเตียง และในหนุ่ยก็ถูกจับกุมอีกครั้ง พร้อมกับความกังวลของคนในชุมชนว่าในหนุ่ยจะออกมาจากคุกอีกครั้งเมื่อไหร่ และจะออกมากลับตัวได้หรือไม่ หรือจะคลั่งแล้วลงมือฆ่าคนอื่นๆอีก ผมเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟัง ไม่ได้ต้องการจะตัดสินฝ่ายใด หรือว่าการกระทำใดอะไร แต่มาเล่าให้ฟังว่าปัญหาคนคลั่งยาที่ตอนนี้มันเยอะมากมายเหลือเกิน ถึงเวลาที่ต้องกลับมาคุยกันจริงๆแล้วว่าเอ๊ะเราจะทำเรื่องนี้ด้วยกันเราจะแก้ไขปัญหาอย่างนี้อย่างไรครับ
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ